สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิวงานให้ลูกค้าได้ชมนะครับ เผื่อท่านไหนสนใจนะครับ อุปกรณ์ต่อไก่นะครับ คืนไก่นะครับ วันนี้มารีวิวผีเสื้อทางนะครับ ล้อมตีก็ได้นะครับ ทางก็ได้นะครับ ตัวนี้หลักยาว 6.5 นิ้วนะครับ บ่วงตัวนี้ 4 นิ้วถึง 4.5 นะครับ ตัวนี้นะครับไม่เกิน 4.5 นะครับ เอ็นตัวนี้เป็นสีน้ำตาล N70 นะครับ เล็กนะครับ 70 นะครับ ลูกค้าสั่งนะครับ ทองเหลืองตัวนี้เป็นกากบาทนะครับ ไม่มีทางอ้านะครับ ตัวนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ ครับ มันจะไขว้กันนะครับ กากบาทนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 4.7 นะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ ตัวนี้บ่วง 4.7 นะครับ ต่อเป็น PE นะครับ ต่อเป็นสาย PE นะครับ ตีเกลียว2เส้นนะครับ PE ตัวนี้เป็น PE 70 นะครับ เล็กแต่เหนียวนะครับ ดึงแน่นนะครับ ต่อแบบพับดึงหัวน็อตนะครับ แน่นมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ใบไม้แห้งนะจะกลมกลืนนะครับพี่นะ เราไปปักป่าอะไรใบไผ่หรือว่าใบไม้แห้งกลมกลืนนะครับ เป็นเน้นด้านทางนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าสั่งมาเน้นด้านทาง ต่อไว้ต่อตัวเมียนะครับ แล้วตัวเมียไปต่อนะครับ หรือว่าไปล้อมตีก็ได้นะครับ เอาไปดักตัวไก่ตัวรู้นะครับ ครับ ตัวไหนรู้เราก็เอาเล็กๆนะครับ พางๆนะครับ เชือกถักตัวนี้เป็นถักกระดูกงูนะครับ ลูกค้าสั่งมา2ชุดนะครับ ตัวนี้ประมาณ 4.3 นะบ่วงนะครับ ไม่เกิน 4.5 ตัวนี้จะ 4.5 ถึง 4.7 นะครับ แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับ ตัวนี้ N70 ทั้งคู่นะครับ N เล็กนะครับ N70 นะครับ สีน้ำตาล นะครับ สีน้ำตาลก็จะมีเข้มกว่าเข้ม แล้วก็จะมีจืดกว่านี้นะครับ ลูกค้าเลือกเข้มมานะครับ 2ชุดนะครับ เราก็มีของแถมให้นะครับ ลูกค้าสั่งหลายชุดเราก็มีของแถมให้นะครับ ตัวนี้ 25 หลักนะครับ 25 หลัก 2 ชุดนะครับ ชุดละ 25 หลักนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าสั่งนะครับ ลูกค้าจะเอาบ่วงขนาดไหนนะครับ บ่วงนะครับ ขนาดไหน N ขนาดไหน หลักความสูงประมาณไหนนะครับ สั่งได้นะครับ ไม่จำเจต้องแบบนี้นะครับ ลูกค้าจะเอาบ่วง 4 นิ้วก็ได้นะครับ แต่ถ้า N70 ก็ไม่เกิน 5 นิ้วนะครับ บ่วงมันจะสวยนะครับ ถ้าเกินจากนี้ต้องเป็น N เบอร์ 80 ละนะครับ ถ้า 70 จะทำได้ประมาณ 5 นิ้ว ถ้าเกินกว่านี้มันจะหย่อนนะครับ บ่วงมันจะหย่อน นะครับ จะไม่สวย นะครับ สามารถทำ 70 ได้ 80 ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้า นะครับ จะรับศึกหนักศึกเบานะครับ ไก่ตัวรู้หรือว่ายังไงนะครับ ดักทางนะครับ ดักทางต้องใช้เล็กนิดนึงนะครับ N นะครับ การต่อปลาย N นะครับ แน่นๆนะครับ ต่อ PE นะครับ ดึงหัวน็อตนะครับแน่นมากนะครับ ที่สำคัญก็ทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองตัวนี้กากบาทนะครับไม่มีทางอ้านะครับไม่ใช่เลข8ธรรมดานะครับ เลข8กากบาทนะครับ สุดยอดนะครับสายล่ารู้กันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สายถักกระดูกงู นะครับ รีบๆวันนี้นะครับรีวิวก่อนส่งให้ลูกค้า นะครับวันนี้ จะสิ้นปีนะครับ จัดส่งให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่นะครับ ปีหน้าว่ากันใหม่นะครับ เดี๋ยวเร่งจัดส่งให้ลูกค้านะครับ สนใจแบบไหนก็ทักมาสอบถามได้นะครับมีทั้งหลักเดียวทั้งผีเสื้อนะครับ คืนชนคืนทางนะครับจะเอาบ่วงใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับคืนตีสามารถทำได้ถึง8นิ้วนะครับตอนนี้นะครับ มีเอ็นเบอร์100 120นะครับถ้าจะเอา105ก็ทักมาบอกโทรมาสอบถามก่อนได้ครับ บางครั้งของอาจจะเอ็นอาจจะหมดต้องใช้ระยะเวลาทำนะครับเพราะการต่อเอ็นใหญ่มันจะต่อยากนิดนึงนะครับเราจะต่อให้แน่นนะครับ ลูกค้าก็โทรมาสอบถามได้ครับให้คำปรึกษาได้ว่าท่านจะต่อแบบไหน นะครับต่อแบบดักทางหรือว่าล้อมชนตัวนี้ก็ล้อมชนได้นะครับเอาล้อมชนได้นะครับไม่มีปัญหาแต่ว่ามันจะได้พื้นที่น้อยนิดนึงนะครับ มันจะพังได้ดีเพราะเอ็นเล็กนะครับ ต่อสำหรับไก่เลือดร้อยเยอะป่าเยอะนะครับมันไก่ตัวรู้นะครับไก่คนที่ต่อเยอะๆนะครับ ตัวที่ต่อบ่อยอะไรมันจะรู้นะครับเราจะเน้นไปด้านทางนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับวันนี้นะครับก่อนสิ้นปีนะครับ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่อุดหนุนทางค่ายมาตลอดนะครับ ค่ายเล็กๆนะครับ พยายามจะทำงาน ให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ ที่สำคัญทองเหลืองนะครับทางค่าย นะครับปีหน้าจะเป็นกากบาททั้งหมดนะครับ เกือบทั้งหมดนะครับ จะมีบางอย่างที่เราต้องใช้ นะครับแต่ถ้าจะเป็นธรรมดาก็จะเป็นเล็กนะครับเล็กได้ลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าเลือกมานะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับลูกค้าเก่าใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาในทางค่าย นะครับ เดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่นะครับพศใหม่นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ